สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมีน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาถ่ายรูปเล่นกันที่ไหน
ที่ไหน
สวนน้ำ <laughs> โคลัมเบียพิกเจอร์
สวนน้ำพัทยาที่พัทยา
ใช่ Columbia Picture Aquaverse พัทยานะครับผม นี่ไง แดดเปรี้ยงมากเลยวันนี้
แดดดีสุด
ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงบ้างไปะ
ๆไป
อันนี้ก็จะเป็นรถบัมนะทุกคน ไปเลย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  ถ่ายไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่คันนี้มันไม่ค่อยแรงเลย โอเค อย่างนั้น 1 2 3ไอ้มีน ถอดเกงตรงนี้แป๊บนึงดิ
อ๋อมีถอดเก่งฮะ
ไม่ ถอดอะไรวะเนี่ยแค่มุมมุดนั่ง แว่นกันแดดเท่ๆนะโอเคอย่างนั้น feel นั้น feel นั้น 1 2 3ครึ่งตัวครึ่งตัว1 2 3เผลอไปเลยก็ได้ อุ้ยแป๊บนึงนะ1 2 3พอ ตรงนี้หน่อยไหม ใช่เอากางเกงมานี่ก็ได้ โอเคประมาณนั้นประมาณนั้น แป๊บนึงนะรอคนเดินแป๊บนึง วิ่งไหมวิ่งไหม1 2 3ไปแบบอะไรตรงนี้ไหม สักหน่อย อันนี้เป็นโซนเด็กๆนะ Hotel Transylvania ไปดูวะ เอาตัวอะไร น่ารัก1 2 3อีกที1 2 3 ปะ มันร้อนยังไงล่ะ หรือเขาพักเที่ยงหรือเปล่าไม่นะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็ลงทะเบียนกันอยู่ 2 คนครับผม
เงยหน้าขึ้นครับ
ผมใส่แว่นได้ใช่ไหม
ใส่แว่นได้ครับแว่นสายตาใส่ได้
ครับผม เราก็มาถ่าย รูปกันเถอะ ขยับมาขอบหน่อย แล้วก็น่าจะต้องยืดขามานิดนึงปะ เท่ๆเลย1 2 3แบบหนึ่งสวยละ
โอ้โหค่ะไปทำอะไรมาเอ่ย
แล้วฝุ่นเต็มเลยเมื่อกี้ โอเค1 2 3เอ้ยเท่ อย่างนั้น มานั่งข้างในไหมสักรูป
แบบไม่ใส่หมวก
ไม่ต้องใส่ก็ได้ เออ ก็ได้ข้างๆก็ได้ ภาพหนึ่งอ่ะฮะ หนึ่งสองสาม เออสวย พอแล้ว หรือว่าเราควรแบบว่า กับยางสนามนี้วะมันตัดกับชุดเดียว สักหน่อยปะตรงยางสีดำก็ได้ เออมันยังไม่มีใคร โอเคแป๊บหนึ่ง ยืนเฉยๆก็ได้เออเท่ๆไปหนึ่งสองสาม อีกทีมันสามารถนั่งยองๆบนยางมันยากปะวะ มันจะแปลกๆก็เหมือนนั่งขี้ปะวะ เอออย่างนั้น เออไม่เหมือนนี่หว่า ไม่เหมือนที่คิดไว้เลย หนึ่งสองสาม ที่คิดไว้คือไม่ใช่มันดีกว่าที่คิดว่ามันจะนั่งอย่างนี้แล้วกัน เออเรามาถ่ายรูป้
วู อยากเล่น
เหมือนเด็กเลย อันนี้เป็นคาบาน่าใหม่นะทุกคน feel แบบ VIP สุดๆตัดกับชุดเอมีนสุดๆ เออหนึ่งสองสาม นี่พาทัวร์พาทัวร์ อุ้ย ขอลอง หนึ่งสองสาม เออสวยสวยสวย ยืมก่อนยืมก่อนนะครับพี่หนึ่งสองสาม พอได้อยู่นะสวยอยู่ หนึ่งสองสาม ขอเปรูปหนึ่งดิ เปเนี้ย เปเนี้ยอันไหนดีวะ
นี่
เออนี่ก็ได้
หรืออันริมนู้น
อันที่โดนแดดอ่ะ ลองดูหนึ่งสองสาม ข้างๆนะ แนวตั้งสวย ดีละดีละ หนึ่งสองสาม มันเคยถืออะไรแน่เลย ไม้คทา
เข้าใจอยู่ว่าทำไมหมวยมันชอบ มันดูก็น่าสนุกดีนะ
เออ feel นั้นน่ารักน่ารักอ่ะ โอเค1 2 3อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พิงรั้วนั้นก็ได้พิงรั้วนั้นนะรั้วเหลืองอ่ะ น่ารักดี วันนี้เราใช้เป็น เลนส์ตัวนี้นะทุกคน สวยสวยอย่างนั้นเลย1 2 3สีตัดมาก สีอย่างจี๊ดจ๊าด1 2 3หันหลังก็ได้อย่างนั้นใช่ใช่ใช่1 2 3ค้างไว้กันนะ55 1.4โฟกัสเร็วดี เนี่ยถ่ายกับตู้นี้ดิ อันนี้ไหม เปิดน้ำสองอันข้างๆแต่ตรงกลางไม่ต้องเปิดไหมโดนแดดนิดนึง แป๊บนึงโอ้เล่นอย่างไกล โอเค1 2 3มองดูหน่อย1 2 3สวย อย่างนั้นเลย โอเคดีแล้วดีแล้ว น้ำมันไหลลงช้า อย่างนี้ก็ได้สวยดี เดี๋ยวค่อยขยับ โอ้เท่ว่ะมีน โคคาโคล่าสีแดงด้วย โค้กต้องเข้า โอเค1 2 3เนี่ยมันจะเป็นมุดอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะ
อ่าเออเออเออ
แต่ผมได้ปะ
ได้
โอเค
เออ
แล้วก็ยืนตรงนั้นให้ทีดิขออีกที เดี๋ยวสวยสวยสวย เงยหน้าหน่อยรับแดดไว้1 2 3อีกทีอีกทีอีกทีดีแล้วดีแล้ว อันนั้นคือจะล้มจริงมั้ยน่ะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแนวตั้ง1 2 3ไป สวยสวยพอละ เนี่ยตรงที่ชุดเนี่ย แค่ที่ตรงนี้เลยกลางๆนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
นี่เลย ใช่แล้วก็บิดหน้าไว้นะ1 2 3
มาแล้วเวฟ
ไป1 2 3สวย ยกหัวนิดเดียวไม่ให้มันจมอ่ะแต่นอนไปเลยไหมลองดูไหมก็เท่ดีว่ะ1 2 3แป๊บนึงนะ มันก็ได้อยู่ปะวะอะไรอยู่
เออได้อยู่
เนี่ยหรื
ได้แล้ว
ออย่างนี้ก็ได้ มันดูขืนๆป่ะไม่
เพราะว่ามีนกลัวไอ้นี่ไงมีนกลัวขึ้นมาแล้วแบบวึบเข้าหัว
อ๋อ
เอาใหม่ปะล่ะ
นิดนึงก็ได้ คอยทีคอยทีนิดเดียวนิดเดียว1 2 3อ่ะลุกก่อนแป๊บนึงขอมุมกว้างๆหน่อย โอเค ขออีกที แป๊บนะหนึ่งสองสาม ขอวงกว้างนะ หนึ่ง เก็บแขนเข้ามานิดนึงหนึ่งสองสาม มันสวยว่ะแต่ว่าให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ทำให้ผมเรียบแบบ
โอ้แต่ว่าสวยว่ะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ได้อยู่เป็นคำ
แสงแม่งสวยสัตว์ แต่ว่า ขออีกทีได้ไหมแต่มีมือมีไกลไปนิดเดียวอ่ะนิดเดียว หันหาแดดไว้หน่อย สวยละ เท่ๆไว้หนึ่ง สองสาม ปล่อยไว้ก็ได้ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะสุดท้ายสุดท้ายนอนครั้งสุดท้ายมุมนั้นเลย หนึ่งสองสาม ฮะหนึ่งสองสาม เฮ้ยสวยสวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มองไว้ยิ้มไว้โอเคหนึ่งสองสาม เอาหนึ่ง เฮ้ยแงนมาแงนมาแงนมา หนึ่งสองสาม เฮ้ยเกิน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  เดินผ่านกล้องเลยแบบว่าเนี่ยเดินมาอย่างนี้เลย โอเคหนึ่งสองสามมาเลย เฮ้ยอันนี้ด้วยนี่ด้วยไปหนึ่ง เห็นป่ะเห็นป่ะ เออ หนึ่งสองสาม เออสวยสวยสวยโอเค หนึ่งสองสาม โอเค อย่างนั้น ไปลองตรงนี้ให้หน่อยดิ ยืนนี้เลย นี่แหละแค่เสยๆ เลนส์มันมุมกว้าง โอเค หนึ่ง สองสาม ฮะหนึ่งอุ้ยมุมนี้ก็สวยขออีกทีดิ ยืนตรงนี้ก็ได้ พอ โอเค ใช่เหมือนพิงรั้วจับรั้วเฉยๆอะ โอ้อย่างเท่ หนึ่งสองสามใช้เลนส์วายหมดเลยนะ หนึ่งสองสาม สวยละสวยละ หนึ่งสองสาม
หัวฟูอ่ะ
โอเค ไปเลยครับพี่
ชิวๆป่ะ ชิวๆ
เออ เฮ้
เออ
อ
สบายมันไม่ได้หวาดเสียวอย่างที่คิดมัน
มันเหวี่ยงจังวะ
เอาล่ะอันนี้ล่ะหนึ่งสอง
เออ
โอ้ยมืดมากเลยอ่ะ
โอ้
สวยเลย ออกมาแบบสวยเลย
ขอบคุณครับพอพี่เขาเกี่ยวอย่างแม่นอ่ะ